เนาะ มันแต่นายมันงัวเขี้ยวกันบ่เลย คือไปสั้น อืม
สามหน่วย
สามหน่วย
แล้ว
กินพอดีกินทอดเนาะ
พ่อแม่ลูก
อ่ะ พ่อแม่ลูกพูดลูกเลย พูดหน่วยตั้งแต่ว่าบ่ต้องกินหลายเปลือง พอหน่วยหนึ่งลูกหน่วยหนึ่ง แม่หน่วยหนึ่ง อ่ะเนาะกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อวันนี้ทางสบุญกะ หรือว่าแม่น้องน้ำผิงเนาะยังอยู่วัดคือเก่าสีไทยเห็นยังเฮ้ยนะ จ้าเฮียซ้ำสบายดีทุกอย่างก็ลูก จ้าดู นี่ป้าไปหาหน่อไม้กินนี่ ธรรมดาอายุโอ้ยขาดซ้ำ อืม ถุงซาวพันเนาะประเทศน่ะมีแต่หน่อไม้วงคักซ้ำถุงน้ำเต้าหู้บ่เอ๊ะ
เอาทงเอาทงแม่มที่ใช่น่ะ เออ
<laughs> หลุดคู่เรียงนี่น้ำเต้าหู้กะ ไม่บงอย่างเดียวเนาะ จีเราหิวเมื่อแกงเหรอเนาะ ไปไว้มาขายเราอะ ซื้อซอยเราพอได้ซื้อขนมให้ลูกเรา อ๋อโอ้ทางทพอเราก็จุ่มกันเลยตอนนี้นอนไม่ได้ไม่ได้พักกินข้าวกินน้ำอยู่
ไม่ใช่หมู
ว่าสิใส่ นั่นยาวแต่ผมตัวน่ะ เป็นวัด เออแซงม่วงนะมองได้ชวนป้าไปเก็บม่วงนะไปเบิ่งปะเอาเอาถุงตัวนั้นนะถุงน้อยนะถุงน้อยออกก่อน <laughs> ไปเบิ่งม่วงก็ได้ว่าตรงนี้
อืม
จะอยู่กับลุงเด้อ เออจะอยู่กับลุงนั่นแหละ
กับลุงเด้อ
จะอยู่ดึกน้องไม่ป้าถิ่มได้
อ้าว
ฮะ
ไปอยู่นี่บ่
อยู่ลุงเด้อ
อยู่ลุงบ่
อยู่ลุงเด้อ ป้าไปเบิ่งม่วงม่วงกินบ้านเลยแจ็คแตว
งัวนอนเผาอยู่
ง่วงมันเผาหล่นตุ้ยอยู่กับใบแล้วนะฮะ เนาะ อ๋อ ให้มานำดู โน่บดอยู่เนาะบ่ดวงชู่เชื่อมข้างในผู้เทิงผู้ บ่ที่เจ้ากวนน่ะต้นไหนเนี่ยต้นเดียวนี่
ก็เดียวนี่แหละ
อืมบ่บดย้อนไผ่หรอกสะ บดย้อน
งัวงัวนอนเผา
ตั้งแต่ ตั้งแต่หัวเก็บอยู่นี่
งัวนอนเผา
มีปองเบียร์นี่เก็บโฮมไว้ขายนี่ เดินไปได้กวางหักแท้เนาะ มี มีอยู่บ่เราสีใสเนาะ มันแต่นายมันงัวเขี้ยวกันบ่เลย คือไปสั้น เฮ้ยบ่มีแล้วงอนกินบ่เลย ฮะ อยู่ไหนใช่ ใช่ลูกไปไปอยู่มา โอ้ แม่เล่นไปเลยทั้งผู้ เจ้าบ่ไปก็อย่าเด้อแม่เด้อ เจ้าบ่ไปนะแม่ก็อย่าเด้อ บ่ไปกับแม่อย่าเด้อ ฮะเออว่ะ มาม่วงคนพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ มาหามะม่วงชุบใกล้ๆแค่น้องแตวนะข้างๆวัดนี่ อยู่นี่งัวนอนเผาเลยผู้เห็น แต่ว่าบ่มีก็อย่าเด้อ งัวนอนเผานี่ก็ บ่มีได้อพี่น้องเอ้ยมาพี่ฮันมาไปไว้ ม่วงกระซอ อืม ต้นบอกใหญ่เลยเฮ้ยพี่น้องเอ้ยต้นใหญ่นะหมู่บ้านเลยเนาะ ใหญ่แบบไอ้ กัวหมูเลย อืม อย่าขึ้นอย่าขึ้นป้าป้าป้าน่ะแม่มาแล้วป้า ไปสามหน่วย <laughs> มันสวยเด้ไปยาหรอก โอ้เนาะ ทางพี่ก็จะเป็นบ้านคนบ้านแล้วทางพี่อ่ะ บ่หมักไงเนาะ อืม
สามหน่วย
สามหน่วย
พอแล้ว
กินพอดีกินทอดเนาะ
ผัวแม่ลูก
อ่ะ พอแม่ลูกพูดลูกเลย พูดหน่วยตั้งแต่ว่าบ่ต้องกินหลายเปลือง พอหน่วยหนึ่งลูกหน่วยหนึ่ง แม่หน่วยหนึ่ง พอมือลายบ่ได้อยากเลย มันเริ่มสิเบิดได้นี่
ล่มล่มเมื่อวานเนี่ยบ่ได้มาเก็บ
อืมป้าป้าพูดอะป้าไปมันดูงูป้า
งัวนอนเฝ้า
ยัง ยังเอาไผเอายังมาให้บาทนี่
ทำไม
ฮะ เจ้าเอาหน่อไม้มาให้บ่ เอาไผเอาหน่อไม้มาให้กินนี่ชื่อละสาวพันกินนี่ อ่า อะไรบ่ ไปเบิ่งไผเอาหน่อไม้มาให้นะ โอ้ตัวใครเอามาให้นะ
ว้า
พอไล่เอาไม้มาฝาก
เพราะว่าเอาได้มาแล้วเอาให้มันคุ้มบ่ เอามา หมักม่วงก็เอา
หงม่วงก็ได้
หน่อไม้ก็เอาหมักเงี้ยวก็เอานี่
ยัง ปลาตัว หงนุ่นไม่เอาโฮมกันไว้อะตรงนี้ บ่ไล่เพิ่นเอามา
หลายเติบแล้วป่านนี้เนาะ
บายเติบ
หือ
ฮะ
ที่พันนี้ได้ตัวนี้เราซื้อเช้าเลยเนาะ
เต็มกระบะรถเออแม่แหละเศร้ามัน
เออ
มาอะไรคุม
มาได้คุ้ม
มาอะไรคุ้ม
กะมามัดกับยายตามทางเนี่ย
ไอ้หมักแง้วนี่รอบน้าหมักแง้วนี่ยังสิมาอีกอยู่ โอ้
เอาเมื่อลายๆนะ
โหเราว่าแล้วเนาะ
ห่วงม่วงกันตั้งแต่ให้กินผู้ละหน่วยพ่อเราว่ะพ่อลูกแม่
กบายเขาให้ลายก็ยันนั่นมาที่
พ่อเราไม่ขาวแค่เดียวเจ้าบังดูค่ะ
ของเงินนั่นบอกของเมียมาไล่บ่
เพราะว่าเมียว่าไล่เพิ่นนะ อืม สับแข็งดีดิ
ของเมียมาไล่บ่
ไม่น้ำมันกระชะบ่น้ำมัน
ไม่บง
ไม่เล็ดเนี่ยเนาะ
อืม
แรงต่ำเดียวตลอด
วันนี้พ่อมันนั่นเพิ่นว่าว่าสิเอามาฝากเด้วันนี้ท่วงเพิ่นได้หลดเอามาให้วันนี้
น้องที่เศร้าได้เมื่อว่า
นะ เมื่อแหละสิ หมอกกิน แซ่บดอกมุกกันแหละมุกหน่อไม้
ภาพมือ
ให้เป็นบ่จ๊ะ
แต่เท่านี้ก็ยัง
เป็นอยู่
เป็นอยู่ แบ่งบ่ แบ่งมุกไหม
บ่
ไอ้เอ้ย
เองก็
ทางเบิ่งหามุกเราเสียไม้ชิมถ้าได้มาได้อย่าคล้องกินเลย <laughs> มุกมาแรงสามมือจากมาห่วยกระบูดแล้วเนาะ
ของกินมีอยู่อะไรซื้อชิ้นให้
โอ้ซื้อมาหลายบ่
สามโล
แบ่งให้เอ้ยโลโลหนึ่ง
เอาได้
<laughs> เพราะนั่นเจ้าก็แบ่งเฮ็ดแห้งน้ำแล้วก็ แบ่งไว้ไว้ใส่ช่องฟิตไว้แบ่งไว้อย่างละหน่อยนะเวลาเอามาละลายมันจะละลายง่าย
ช่วงนี้บ่ค่อยได้กินข้าว
เป็นยัง
เจ็บคอ
เจ็บคออืม อืม ดีแล้วมีอะไรจะซื้อซินมาให้
มื้อ แล้วก็สองสามมื้อมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อเช้า
อืม เดี๋ยว หลวงพ่อได้จังจอย
แหบ
<laughs> มันกินข้าวสองสามมื้อได้หัวจอยได้
ผมหมดพอ
หาเพิ่นขายยังค่ะนะ
แม่ตุ
ไปตู้อะไร
แม่ทอใช้ เพิ่นหาบม่วง
โอ้
เพิ่นมาแต่หาหน่อไม้
อืม
ใช่
มียังลูก
อาโดดดุมอ่า
ใช้รถอยู่ใช้
โอ้
นั่นว่ารถนะ ในเครื่องในในรถรถป้ากับโบมี่ของไอ้พิงมานี่ แต่เก่าที่มีของไอ้พิงติดรถมาเก็บลงเบิดแล้วเมื่อวานนี่
เด่นแล้วก็ โต๊ะเป่าหันคุณไปให้ผู้สาวเพิ่น
มาบูชา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาน มีอยู่บ่ว่าของมีกองดิน
แล้วเอาไว้ให้
บ่นั่นในเอื้อยสิเชื่องน้องพิงไว้ดอกของดินเพิ่นวันบอกอนบานนะเดี๋ยวเอื้อยไปเบิ่งก่อนเด้อ ไปเบิ่งก่อนให้พี่น้องเอ้ยคือว่าของน้องพิงหันมีของดินเพิ่นแต่ว่าเบิ่งก่อนจักมีหรือบ่เนาะ อ่ะเนาะไปสิหาของดินให้สิใช้ มีแต่ขนมส้มไม่ได้นี่ อ่า อยู่วัดอยู่ว่าคือก็เอาให้พี่น้องเอ้ย ขนมนี่บหวานขนมนี่กินแต่ชื่นตานอนน่ะนี่ เรากินด้วย นี่แหละถูกมัน สมเนาะ
Ini kuning,
นี่มาเท่านั้นนะของเรื่อยๆนะ <laughs> ตัวต่อมันเหี้ยตัวต่อมันจะอยู่ใส่มันชมมากินบ่ได้หรอก ตัวต่อมันบ่เห็นหำเลยตัวต่อตัวนั้นนะ สมเวลาอยากนอนนะกินในช่วงเลย
อันนี้กระทรวงเลย
ช่วงว่าอะไรไม่ได้หายลุงแล้วพวก
ลุงเฮ็ดบ่เป็นน่ะนะ
อันหนึ่งหันมันมีสองอันแต่บ่เห็น
ลุงเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
ทำเจ้ามือเฮือนน่ะเพราะแห้งจะสิดิ่งของเอื้อยนะเกลือนอยู่
โอ้ยของเพิ่นนั่นเป็นเลือดเต็มอยู่
ของแงวหน่อไม้ของม่วงของพี่น้องเอ้ยครบเลย รวมมิตรเลย อ่ะ อืมเมื่อนี่สิต้มหมอกก็คัก เมื่อเอ้ยสอนหมอกบ่ เออไม่ใช่เลยโอ้ทางอะไรถ้าพอแล้วมาถ่าทางยาบ่
อืม
มามาถ่าหับยา
ทำไมมูตาเขาเลยล่าอะไรมันมูบันบาก
ยาสิไปเวียกอีกแล้ว
ไปขออ่อนคายซื้อ สบายมือเค
ไม่ได้อยู่เนาะยาไปตลอด
มือเคมือรอยมือรอย
ใช่ไหมใช่ไหมครับพ่อเราไปอันหับยามันไปใช้ไหมพอ
ไปบ้านห้วยไปบุญ
โอ้มีบุญยัง
บุญบ้านห้วย บุญคนตั้งกังบุญ แจกเข้าแจกเข้า แจกเข้า
อืมแค่บุญใหญ่บุญน้องไฟ
บอกบุญแจกเข้าบ้านตะกอยห้วย
มาคอยห้วย
แรงก็ไปกันเลยเขามาโม
อืม ไปมาหับทางพ่ออันยาพ่อเพิ่น มันเพิ่นมานิมนต์เนาะ กินได้เหรอ แซ่บได้บางแง่ต้นนี่ ขึ้นเอาไปขึ้นเอาไปแต้ว อืม เปิดตัววานมาเป็นโบราณเนาะ
บ่ไรนอน ไข่สองมื้อพุ่นแล้วว่ะ
ฮะ
บ่ไรนอนไข่สองมื้อพุ่นแล้ว
อะไรคืนวันนี้เชิง
เป็นยังนะ
ต่อต่อย
ต่อ
ต่อ โอ้ปตยานได้บ่ตกบ่
โอ้เกือบ
ต่อต่อย
ต่อต่อย
นอนนั่งพึ่งต่อยนี่
เอา
เฮ้ย
โอ้พี่น้องไปกับพ่อสร้างพี่
เอาเนาะ บอกว่าร้อนคนละ
เลย ยาไปแล้ว คิดว่าถ้าพ่อแล้วเลยมาเราถาหับ
บ่
โอ้
มาเพิ่นมานี่ เพิ่นมาเอาแต่เมื่อวานนี่เพิ่นมาไว้แต่วานนี่
เลย
คุณเพื่อนนะผู้ปี
อืม อ่ะรอเบิ่งก่อนเนาะยังบ่แล้วอยู่ตั้งแต่พอแล้วก็ บ่ได้พักกินข้าวเที่ยงเลยบ่นี่ อืม
มันเริ่มเริ่มมีเพื่อนไม่ออกคนละสอง
ลวดมัด สารคือตะนางนี่เนาะ มาบ้านน้องแตวนี่ให้แต่หาเบิ่งคนนำทางจะเอาไปเอาเครื่องไปขาย
อืม
พ่อเมียเจ้านายไปนั่งขายของข้าวบ่มานี่ เอ้าเอาว่าเมียเจ้าได้
แม่น
ผู้เสือละลายนะ
เมียนี้เมียได้ลูกหน่อยขายได้บ่ฮะก็เกิดนี่
เอาเขาคิดว่ามีอู่พ่อเนาะเขาว่าเอ้าเมียพ่อสร้างเอา
หาก็ได้ บ่ฮอดหกเดือนสัมพยัก
เขาเขาว่าเมียเจ้าได้อันใหม่มีอู่อันน่ะมีลูกน้อยพ่อ
อยู่นั่นเลย
แม่น
เพิ่นสิได้ได้หลายคน
เสือลายเสือลายแดง
หลาน เมียบักขนาดนี้
บ่แม่นลูกคอยหลาน
อ๋อ
จำนี่ได้ที่มีลูกมีเต้า
เออ
<laughs>
เมียเพิ่นเป็นผู้ใดนี่
เมีย เมียหัวหน้าหน่วยเพิ่นอันนั้น เมียตะบัก
โห
เออเมีย
เออเมียตะบัดนั่นแหละได้ลูกหน่อย
เมียผู้นั้นน่ะนะ แม่นแล้ว
นั่งนั่งขายมาเขาว่าอันน่ะเมียพ่อสร้างมีลูกน้อยก็มานั่งขายมะพร้าวเขาว่า
อันนั้นก็ประมาณสองเดือนนี่แหละสามเดือนนี่แหละ
แต่คือกันกับเมียถ้าพ่อได้ หุ่นห้อยนะ
อืม มีแต่คนเป็นตะเบิงหมดดอก
เออหมอนี่เป็น
ย่องเอาย่องเอาเอง
ยองเอาหมดดิ
เนื้อเมียเขาเองเนาะเขาบ่ย่องให้ไปเนาะ
แม่นทำไม บ่ยองเมียไว้สิยองเนาะ โอ้ไล่เลยเนาะ จักเดือนก็พอ
โอ้ยหากันได้เดือนนี้แหละ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยิง
แน่เนาะแล้วผู้หญิง
มาแล้วนี่
ตกใจอยู่ยังว่ายันไปนะผู้บ่าว
มันเลยอุกอีกแหละ
อุกใจแย่ไปน้ำผู้เบา โอ้ยเนาะ
สมัยกูมือนี่มีแต่มันยิงได้ไปนะผู้บ่าว
ตะกี้เด้
ที่ผู้ชายไป
ผู้บ่าวผู้บ่าวไปดินน้ำผู้สาวกูเมื่อนี่ผู้สาวไปดินน้ำผู้บ่าว
ผู้สาวไปกูมือ
ยกใหม่เลยเด้
หมูมีเบียร์ก็เลี้ยงผู้บ่าวอีกดิ
โอ้ย
โอ้น้องชายเฮาน่ะว่าบ่เต็มที่แล้วแต่ละมื้อผู้สาวโทรไปกินเบียร์นำแล้วอะ
อันนั้นแล้วจังหวะเป็นอันนั้นแหละกูมือ
เฮาก็อุกคือกันเฮาก็มีผู้หญิง ก็
ว่าใครหรอก
มีนี่ก็ขึ้นกับผู้คนเนาะ
แต่ลูกตัวเองแต่ลูกสาวเป็นลูกชาย
เนี่ยสพก็ลูกลูกสาวแล้วก็อยู่บ้านโคกพุ่นได้เนาะ
ลูกสาวก็ผู้ใหญ่ลูกสาวเป็นลูกชายอยู่นี่
เป็นอะไรว่าลูกสาวเป็นลูกชาย
โอ้ยกลางคืนมานะไป แย่
ลูกสาวมึงคลิปมาว่ายังได้มาดูพอพอว่าเนาะ
แล้วก็บ้านโคกกันพุ่นไปเวียงแล้วเด่น
คือเวียงแล้วบ่อ๋อ เจ้าก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่น้ำสวรรค์อยู่น้ำอ้ายน้ำเอื้อยเพิ่นนะ
ลูกผัวเพิ่นคือยาแล้วบ่เห็นมิจิลี
อืม
เขาใช้แม่ใช้พ่อเพิ่นแต่มิจิลี
โดย
เอาปากนะโว้ย
เป็นไปตามตาม
สารคือตะนางนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเททับเลยบ่พอบัดนี้ อ๋อ พักเด็กใหญ่คักอีดี
อืมอืม
ต้องห่วงบัดนี้อย่าย่านมันโยดมันหยังเนาะ
อืม
รับประกัน
เดี๋ยวนี้ก็มันน้ำหนักคนแล้วนะ
ทำยังพอเพิ่นเลี้ยว
หยุดนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยพอ ยาเราแท้
มันมันเป็นโลเป็นต้นมันนี่น้ำหนัก
อื่นถ้าเฮ็ดเด็กแล้วก็สิได้เททางสะพอแล้วเนาะ
มันธรรมดาได้นะ
โอ้ย อืม สร้างเพิ่นมา ห้าหกบ่ ห้าคน เออหกคนเนาะต้องพอสร้างอันที่ไปส่งยาเพิ่นเมื่อกี้นี่
อืมไปบ่อนเขาตั้งองค์บุญ
อืม ถือข้าวลงมากินพี่บ่พอเด้อเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนเจ้าของ
กินอยู่นี่เลย ไม่ออกเขาเจ้าลงมาแหละเขาเจ้าแบ่งเมีย
อ๋อ เอาแบ่งไว้พุ่น เดี๋ยวอันเฮาหิวก็ กินบัดเนาะ แบ่งคำคำยาเพิ่นแล้วก็แบ่งไว้ให้ทั้งพอสร้าง
มือใดเขาเจ้าบ่ได้ลงก็ กินกันไปเพื่อนมัน
ไปบุฟเฟ่ต์ดิหากินเอาเองบ่
อืม แล้วพอนี้นี้นี้แล้วเขาเจ้าก็บ่ลงคือกันนะ คือที่พร ไปหันไปนี่
ของเขาก็ได้ยาวแต่ไม่เต้ย่อยคู่ก็เป็นย่อช่าง
นี่โปงกับโปงอย่าคู่โปงอย่าพอ
อืม ตัดด้วย ไปเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ ก็มัดอยู่ มัดแล้วเบิดแล้วก็สิ ได้ เทปูน กินมังแง้วก่อนเขาถ้าอยู่มังแง้วกินบ่ฮ้อนท้องคือหมกไฟ
อ่าแม่เพิ่งกินแต่แรงหัน
หื
เอายังอีก
เอามือกินอีกคนนี้
เนี่ย
อันนี้
เอาแล้ว
มาแล้วยอมมัน
เอาแล้ว
เอาอีก
ชัวก็พักใส่น้ำแปลกบ่
พอแหละมันสูงเอาบ่ไร
โอ้ยก็ก็ไม่กบกันโต
พูดดูหนังลก
มันยันห้างแตนเหรอนะ
บ่มีหักมันต้องมีกบมึงแย่อย่างเดียว
เออ
เขากินน้อย
เอาวันหน้าก่อนตู้เอ้ยวันหน้าคิดมาอยู่
เป็นน้อยขึ้นกินคู่มืออยู่น้องขึ้นกินหา นั่นนี่
โดย ต้นนั้นบ่ใกล้เฮือนเจ้าบ่
นั่นแหละ
อ๋อ วันหน้าก่อน
เอาเบอร์กิน
เมื่อ
ให้เป็นไห้ก็
เอาเมื่อแล้วก็บ่ยากแล้วเมื่อผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินอยู่นั่งอยู่โต๊ะอยู่ตังหั่นแหละ
นอนบอกนอนบอก
เมื่อกิน
บอกเตียงเอาแม่เบอร์กินด้วยโอ้ยเราแน่ว่าโอ้ยบอกว่า อย่าทำทางแน่ว่ะงอแล้ว ก็อยู่ทางนอนนอกว่ะโอ้ยเขาชอบ
อืม
พอพอแล้ว พอพอ
อ่าสั่นไปพี่น้อง นี่ก็สีประมาณนี้เด้อไปพี่น้องเอ้ย อ่ะสั่นบ่ต้องมี เก็บนั่นสีใส่เพิ่นคือบ่เอาน้ำน้ำนี่เพิ่นไปเลย
นั่นน่ะนั่นโตมันก็
เอาไป จังไดก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะถ้าอยู่ วัดคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย ไปขึ้นหมองเบิ่งแนวเนาะแล้วก็ไปเบิ่งมองมอง เบิ่งทางพอสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ฮะจากไรก็คลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแรงใจตลอดมาแล้วก็ตลอดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ถ้าแม่น้องน้ำพิงกะ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่าคลิปแม่น้องน้ำพิงบ่ค่อยเห็นเอาคลิปลง ก็บ่ค่อยเอาคลิปลงพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ชวนได้ก็ถ่ายช่องสบุญบ้านนาเนาะ เน้นๆก็คือช่องรักกันแหละพ่อพี่น้องช่องใหญ่แต่ช่องนี้ก็เฮาก็ถ่ายทั่วไปเนาะถ่ายกับน้องน้ำพิงอยู่เฮือนอยู่ซ่านพ่อพี่น้องเอ้ย โดยไปสั้นจังใดกะทั้งเฮากะจะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อสบายดี